สำหรับใครที่วาดแขนไม่เป็นไม่รู้ว่าแขนวาดยังไง แล้วก็รู้สึกว่าทำไมแขนมันดูวาดยากจังเลยเนี่ย วันนี้เรามีวิธีที่แบบว่าเราได้มาจากการที่ไม่ว่าเราจะเรียนนู่นนี่นั่นมาทั้ง anatomy หรือว่าเราจะฝึกวาดตามแบบหรือว่าดูแขนตัวเองบ้าง หรือว่าดูจาก character หรือว่าไป take คอร์สเรียนอะไรต่างๆ แล้วพอเราฝึกวาดมาฝึกวาดมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็รู้สึกว่าจริง ๆ แขนมันเริ่มวาดได้แบบง่าย ๆ มากเลยนะ โดยที่แบบว่าเราแทนให้มันเป็นฟอร์มหรือว่ารูปแบบง่ายๆเนี่ย นั่นก็คือการที่เราจะวาดแขนในรูปแบบหรือลักษณะอะไรประมาณเนี้ย เริ่มต้นมาด้วยการที่เรามาทำความรู้จักหรือว่ารูปแบบของวงกลมที่เราวาดเนี่ยในส่วนช่วงเนี้ยเราจะแทนมันด้วยเป็นส่วนที่มันเป็นเหมือนกับข้อมือ มันเป็นส่วนของข้อมือที่มันจะเชื่อมกับมืออีกทีหนึ่งทีนี้เราตัดฉับให้มันมีแค่นี้แล้วเราก็ขึ้นเป็นทรงรูปแบบของข้อมือ รูปแบบทรงของข้อมือเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าให้วาดเป็นเหลี่ยมเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับพื้นที่ของบริเวณของข้อแขนเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงที่ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะยาวกว่าอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งมันก็จะดูแคบๆหรือว่าเป็นแบนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่มันเป็นรูปร่างของแขนมนุษย์ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เหลี่ยมขนาดนั้น ทีเนี้ยเราก็แค่ทำให้มันเหมือนเป็นรีลีขึ้นมาโดยที่วงรีก็แน่นอนวงรีก็คือมีอีกฝั่งหนึ่งมันยาวกว่าอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมทีเนี้ยเราก็รู้ในส่วนของพื้นที่หรือว่ารูปทรงรูปร่างส่วนของข้อมือแล้ว ทีเนี้ยพอเราไล่มาจนถึงขอตัดที่ตรงที่ยังไม่ถึงตรงศอกนะ หรือว่าบริเวณแขนที่มาใกล้ๆศอกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเรียกว่าลีลีหน่อยก็ได้ หรือว่าจะกลมๆออกระหว่างลีลีแต่ว่าทรงลีลีเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือนกับแบนเท่ากับส่วนบริเวณของข้อมือ คือส่วนที่เป็นบริเวณของข้อมือเนี่ยต่อให้แบบว่าเป็นของผู้ชายหรือว่าเป็น character ที่นักกล้ามหรือ character แบบไหน ส่วนที่เป็นบริเวณของข้อมือเนี่ยมันเป็นส่วนที่แคบสุดหรือเล็กสุดเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งแขนแล้วอะคือกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกับแบบ คือประมาณว่าต่อให้เล่นกล้ามหรือว่าเป็น character ที่เราอยากจะวาดกล้ามลงไปเนี่ยณส่วนที่เป็นบริเวณของข้อมือเนี่ยมันก็ยังเป็นส่วนที่แคบที่สุด คือมันจะไม่ค่อยมีส่วนของกล้ามเนื้อปูดหรือนูนขึ้นมา เราจะเริ่มวาดแขนแบบง่ายๆก่อนเลยก็คือใกล้ๆกับศอกอะไรเงี้ย แล้วก็วาดแนวจะกลมจะรีจะอะไรก็ขึ้นรูปแบบมาก่อน ขึ้นร่างมาก่อนโดยที่มันจะมีความหนากว่าใหญ่กว่า ส่วนที่เป็นบริเวณของข้อมือ ทีเนี้ยเราก็เหมือนกับลากเส้น outline สองเส้น outline เชื่อมกับวงสองวงนี้ที่เราขึ้นโครงมาแล้ว แล้วทีเนี้ยมันก็จะเห็นไหมว่ามันก็ออกมาเป็นแขนได้แล้ว อันเนี้ยมันก็เป็นวิธีการเริ่มต้นอย่างง่ายแบบโคตรง่าย ซึ่งพอเราฝึกมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบค้นพบมันเองโดยแบบโดยบังเอิญก็ว่าได้ตอนที่แบบก็วาดวาดฝึกฝึกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ วาดแขนก็เริ่มวาดแขนได้ง่าย ๆ แบบนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอเรารู้รูปร่างรูปทรงอะไรแบบเนี้ยของช่วงแขนที่เป็นต้นแขน เอ้ยไม่ใช่ต้นแขน ทีเนี้ยเราก็รู้รูปร่างของแขนส่วนนี้ที่มันจะเชื่อมระหว่างมือกับศอก แล้วทีนี้ถ้าเราลองฝึกวาดเฉพาะส่วนที่เป็นรูปร่างรูปทรงแบบเนี้ยแล้วลองทำมันให้เป็นมุมมองอื่นๆ แบบว่ามุมอาจจะหันข้างซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งไอเดียของการวาดในมุมนู้นมุมนี้เนี่ย มุมอะไรอื่นๆเนี่ย มันก็คือการที่เราขึ้นส่วนที่เป็นวงกลมวงโค้งพื้นที่ของบริเวณไหนก็ได้เลือกมาสักอันนึง ไม่ว่าจะขึ้นตรงที่เป็นข้อมือก่อนก็ได้ หรือว่าจะเป็นช่วงที่ใกล้กับศอกก่อนก็ได้ พอขึ้นมาอันนึงเสร็จแล้วเราก็พอขึ้นมาอันนึง พอขึ้นวงอันนึงมาแล้วเนี่ย เราก็วาดวงที่สองที่มันจะเหมือนกับเรียกว่าตรงกันข้ามหรือว่าขนานกันตลอดก็ได้ เพราะว่าแขนบริเวณส่วนเนี้ยเราจะไปหักมันไม่ได้นะ <laughs> ต่อให้เหมือนเราที่เราเคยบอกเรื่องเกี่ยวกับกระดูกหรือ anatomy ไปที่บอกว่ากระดูกมันก็แบบว่าเหมือนกับตอนอยู่เฉยๆมันก็แบบมันก็คว่ำมันก็แบบสลับพลิกคว่ำกันอยู่ใช่ไหมล่ะมันก็ทับกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเวลาเราบิดแขนอะไรเงี้ยเริ่มขยับบิดแขนมันก็จะแบบเหมือนไม่ได้ไขว้ทับสนิทกันอะมันไม่ได้ไขว้ทับชนกัน คือถึง ก็คือถึงในเรื่อง anatomy หรือว่ากระดูกเนี่ย มันจะแบบว่าขยับพลิกคว่ำกันได้ระหว่างกระดูกยาวๆสองท่อนเนี้ย แต่ว่ารูปแบบของแขนช่วงที่เป็นช่วงข้อมือกับช่วงที่เป็นช่วงกับบริเวณที่ใกล้ๆศอกอะ่ะ มันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ คือมันจะเป็นทรงแบบนี้ตลอดเวลา คือมันจะเป็นทรงแบบเนี้ย มันจะไม่สามารถมางอแบบหักกึ่งกลางได้ ส่วนที่มันงอได้แล้วมันอาจจะทำให้ดูการวาดแขนยากขึ้นอ่ะ มันก็คือบริเวณที่ศอกมันเป็นใช่บริเวณที่ มันเป็นบริเวณศอกใกล้ศอกอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราให้เริ่มต้นแขน เป็นวิธีการที่ให้เราเริ่มต้นวาดแขนได้อย่างง่ายมากที่สุด แล้วก็คือว่าด้วยเรื่องของเราจะวาดมุมนู้นมุมนี้อะไรยังไงเนี่ย ได้ยังไง ไอเดียมันก็คือว่าเราขึ้นวงกลมขึ้นมาสักอัน อันไหนก็ได้ ซึ่ง เราก็แค่จำวงกลมเนี้ยได้ว่าวงกลมนึงมันก็จะดูแคบๆแบนๆมากกว่าอีกวงนึงใช่ไหม แล้วเราก็วาด outline สองเส้น ที่ให้สองวงกลมเนี้ยเชื่อมกันติดกัน มันก็จะดูเป็นทรงแขน ถ้าสมมุติว่าลอง ลบเส้นวงกลมที่แบบว่าเหมือนกับเป็นส่วนที่มองทะลุไปได้ ตรงไหนตรงนึง พอลบออกไปแล้วเนี่ยก็จะ ขึ้นมาเห็นเป็นแขนเลย ซึ่งวิธีการวาดเนี้ย หรือว่าไอเดียการวาดเนี้ย มันเป็นวิธีการที่เราก็ใช้ส่วนตัว คือเราก็ใช้ส่วนตัว มันไม่ได้มาจากใคร แล้วก็ เราก็ไม่เคยเจอใครสอนแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าพอลองใช้จริงๆ พอลองแบบ อ๋อ เป็นอะไรยังไงแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย พอลองใช้จริงๆ มันก็แบบ เฮ้ย มันก็วาดได้ง่ายขนาดนี้เลยเหมือนกันนี่นะอะไรอย่างเงี้ย โอเค เท่านี้ก็คิดว่า โอเค ทีนี้ก็คิดว่าคนที่วาดแขนไม่เป็นเลยเนี่ย ไม่รู้จะเริ่มต้นวาดแขนยังไง ทำไมดู complex จะทำไมมันดูแบบซับซ้อน ทำไมดูวาดยากจังอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะเริ่มต้นวาดได้อย่างง่ายมากที่สุดแล้ว จะเริ่มต้นวาดแขนได้เนี่ย ง่ายง่ายมากเลย แล้วก็ถ้าให้แบบย้อนกลับไปได้เนี่ย คือแบบ ย้อนกลับไปได้เนี่ยก็อยากให้มีคนมาบอกด้วยเหมือนกันว่ามันวาดได้ง่ายแบบนี้นะเว้ยแล้วอะไรเงี้ยคือก็เคยเรียนแบบเอาแต่เรียน anatomy แล้วก็แบบโอ้ทำไมแม่งโคตรโคตรเยอะโคตรงงแล้วก็แบบ ตูจะวาดแขนได้ไหมเนี่ย แต่ก็เอาเป็นว่า แต่ก็เอาเป็นว่าพอเราแบบเหมือนกับแบบโอ้โหโอเคอืมรู้ละ รู้ละอืมทำไมมันวาด ก็เริ่มวาดได้ง่ายอย่างนี้เลยนี่หว่าอะไรเงี้ย ทีเนี้ยคนที่แบบอยากวาดแขนได้แต่ก็แบบเออทำไมวาดแขนไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย เออคนที่ติดอยู่งงๆอยู่ ทีนี้ก็แบบ ก็คิดว่าสำหรับคนที่แบบติดอยู่ ก็สำหรับคนที่ติดอยู่หรืองงอยู่เรื่องการวาดแขนช่วงเนี้ย ก็คิดว่าเรื่องเนี้ยจะช่วยได้มากเลย ก็คิดว่าถ้าลองไปวาดฝึกวาดดูโดยใช้วิธีเนี้ยมันก็จะช่วยในการวาดได้อย่างง่ายมากเลย โอเค thanks โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ โอเค bye โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะ